สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้มาดูหน้างานใหญ่ครับ โอ้ เจ้าส้มลายเราฟิตเครื่องยกเครื่องเสร็จ เรามาดูหน้างานรอไว้ก่อนแล้ว ใหญ่จริงๆเลย น้องพี่มิม มาด้วยไหมนี่
มาครับ
ดูดูอะ แมคโครไหม เต็มไปหมดเลยดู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  อือ อือดูตรงนี้วะ ตรงนี้เป็นดงเลยนี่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 
ฝั่งนู้นยิ่งเยอะฝั่งนู้นมีแต่ส้ม
โอ้โห
นี่แต่ตัวใหญ่ๆเลย ล้อ ฝั่งนี้มีแต่พวกเป็นล้อ
อู้ อลังการงานสร้างเลยครับ แมคโครกี่ตัวตรงนี้ โอ้ ดูวิ่งดูวิ่ง โอ้ อู้มองอะไรไม่เห็นเลยนี่ต้องเป่าเป่ากรองทุกวันนะเนี่ย
ตอนนี้มันเป็นใหญ่
อืม พี่มิมไปถ่ายคลิปไป เดินจนเมื่อยเลยนี่ เนาะ
ที่พูดจะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนน่ะรถติดตลอดติดอู้มีแต่
โอ้โห
นี่คุณจะเรียง
อลังการงานสร้างจริงๆครับดูครับดูนะครับ
มันไป ล้าง
<coughs> อู้ฝั่งนู้นก็มีอีกนู่นน่ะ
กลางนู้นน่ะเยอะ
เมมนู่น
ขับรถไปเลยนะ จ้า
อู้
ร้อยทุกรอบ ตรงนั้นแหละไอ้ไอ้ตรงสุดท้ายท้ายสุด
อลังการงานสร้างเลยครับ
เราขับเข้าไป
เยอะจริงๆเลย
พอเปลี่ยนหน้าแกย้ายไปโกโกก็เลย
ดูเอาแล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ย นู่น
ใช่แต่ไอ้โจโจ
โอ้ ดูมันวิ่งไหม
จากรอ ขึ้นมากินข้าวได้
ฮะ
ข้าว
อะไรนะ
กินข้าวก็ได้เหมือนกัน
เป็นไร วันจันทร์
สักหกโมงก็ได้
ทำอะไรที่
กินข้าว
ฮะ
ได้กินข้าว
รับรถใหม่
อ๋อ รถใหม่มาวันจันทร์ รุ่นไหนรุ่นสิบเอ็ด ฮะ
เอ็ก ซี เอ็ม จี
วันจันทร์มาจริงนี่
เอ็ก ซี เอ็ม จี
โอ้เดี๋ยวมาลองเดี๋ยวมาลอง
ได้ทั้งแผงนั่นแหละ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอามาลงนี่เลยเนาะ
ไปที่บ้านกินข้าวที่บ้านเสร็จก็ให้มาดูนี่เลย
เอ็ก ซี เอ็ม จี อู้ดูคันนี้คันนี้
จวดเลยกินบ้าน
นี่เนี่ย เนี่ย ยักษ์ ยักษ์
เนี่ยยางใหญ่อย่างเงี้ยวิ่งดีเนี่ยเนี่ย
เก้าอ่ะ
เนี่ยไอ้เจ้ายักษ์ต้องมาวิ่งอย่างนี้แหละ
พอยโมแน่นอน
อ่า อู้
แค่ห้าสิบคิว
ได้สี่สิบกว่าเที่ยว
แกขึ้นบ้าน
ดูไปดูวิ่งว่ะ โอ้ หวา หนับเลย
บ้าน
อู้ เนี่ยครับวิ่งวิ่งขึ้นมาก็มาเทอยู่เนี่ยครับอยู่บนนี่แหละ นี่ มีแมคโครสเปรย์อยู่ นี่ก็มีถังน้ำมันห้าพันลิตรอันนี้ห้าพันลิตรป่ะ อ๋อนี่ถังห้าพันลิตรแค่นี้เองนะ ของใครนี่จี้ถังเนี่ย
ของของผู้รับเหมาไอ้เจ้านี้แหละ เดี๋ยวให้จะลงไปเอารถไป
ไปไหน
ลงไปข้างล่างพอดีแล้วให้ลูกน้องไปเชื่อมไอ้
อ๋อครับ
ไปเชื่อมไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวจะ
ครับครับ
ไปไปไปส่งไป
โอ้ สุดยอดสุดยอด มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยครับ โอ้ถ้าเรามาวิ่งอยู่นี่นี่สนุกเลยแหละ ตื่นเต้นมากเลยเลยนี่ โอ้ สนุกเลย แมคโครเยอะมากเลยอ่ะ แบบนี้เราต้องขับ ขับรถกระบะไปถ่ายอยู่ใกล้ๆนั่นนะครับ อ๋อทีมงานนี่เอง ทีมงานนี้เหมือนกับคุ้นๆนี่ทีมงานเนี่ย ที่เคยไปกู้รถไอ้มาร์คทูตก ตกเอ่อตกห้วย ที่หงายท้องอ่ะ นี่นี่นี่ทีมนี่แหละ เพื่อนนะ เห็นกล้องมาได้ดิเรา ต้องบีบแต่ครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆตรงนั้นดีกว่าไป โอ้ วิ่งกันแบบฝุ่นตลบเลยครับ ปอด โอ้ทีมงานนี่ทีมงานอินซี ทีมงานอินซีครับ โอ้ โอ้ยเบาเบาเบา โอ้ดูไปไหม <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอด อุ้ยมันสนุกสนานมากเลยทีเดียวครับ แต่ว่า แบบนี้ผมบอกเลยว่ากรองอากาศต้องเป่าทุกวันนะครับ กรองอากาศต้องเป่าทุกวันเลย ไม่งั้นรถคุณนี่ เครื่องจะไปเร็วมากเลยนะครับฝุ่นเข้าเครื่องได้ครับ โอ้โห แต่ทำไมใส่ดินน้อยอย่างทำไมไม่เบรกแบกเลยเนี่ย เอาเยียบ นี่ทีมงานอินซีครับ โอ้ ยางเก้า อุ้ย หวา ฝุ่นเต็มๆเลยครับ โอ้ เอาเยียบเยียบ โอ้โห เฮ้ย อ๋อ โอ้ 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 งานนี้ถ้าเอาเจ้าส้มลายมาสนุกแน่นอนเลยครับ มวน ไงกรุ๊ป ว้าย ตอนนี้ผมก็ สำลักฝุ่นแล้วครับเดี๋ยวไปหาอยู่ที่ร่มๆดีกว่าหลบฝุ่นก่อน ฝุ่นเยอะมากเลย โอ้ นี่ทำไมไม่ลงงานเนี่ย ซานี่ ไม่เอี่ยมอ่องเลยนะนี่ ทำไมไม่ลงงานเนาะ จอดเห็นยัง โอ้ ไม่มีคนขับบอลหรือว่ายังไง <coughs> สงสัยไม่มีคนขับ โอ้ ดูที่เติมน้ำมันเขา เนี่ยผมอยากได้แบบนี้เลยไปไว้บ้านสักสักสักอันหนึ่งอะ เนี่ย เขาจะเขาจะขายไหมฮะ ผมอยากไป ไว้ที่บ้าน สักถังหนึ่งไหม คงจะดีเนาะ เนี่ย ดีเซล อ๋อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ พามาดูแคทสามหนึ่งห้ากันหน่อย ติดเครื่องได้ยังนี่ ฮะ
ลูกน้องเปิด ไฟทิ้งไว้ไม่ได้ตัดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสายจำสตาร์ทแป๊บนึง
แบตหมดเลย
แบบหมดเลย แล้วก็หาปูแป๊บนึง